สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สถานการณ์ความรัก คนโสด จะเป็นยังไงบ้างคะ ชาวกรกฎ สามดาบ Page of Wands เก้าไม้เท้า The Fool นะคะ แล้วก็สองไม้เท้า ชาวธาตุไฟนะคะ มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ หรือสถานการณ์ความรักของคุณ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เอ่อ คนโสดเนี่ยอาจจะอกหักหรือมีเกณฑ์อกหักจากใครที่แอบชอบ หรือใครที่เล็งเอาไว้ หรือใครที่เรารู้สึกชอบเขานะคะ บางคนที่มีนะ บางคนที่ไม่มีก็ตัดไปนะคะ เก้าไม้เท้า พยายามปิดใจ หรือบางคนเนี่ยมีคนเข้ามาด้วยนะคะ มีคนเข้ามาจีบมาชอบมาคุย แต่ว่าเราตั้งการ์ดไว้เลย เพราะว่าคนคนนั้นอาจจะแบบยังไม่ใช่สเปค ยังไม่ถูกใจนะคะ รู้สึกว่าไม่เอาอ่ะคนเนี้ย เออ ไม่ ไม่อยากเสียเวลาคุย ไม่อยากที่จะต้องมาลุ้น ต้องมาอะไรวุ่นวาย รำคาญตัดทิ้ง ตัดทิ้งไปเลยตั้งแต่แรกนะคะ The Fool สองไม้เท้านะคะ อืม ความที่ว่า ไอ้ความแบบอกหักหรืออะไรเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณแบบว่าล้มอะไรขนาดนั้น คุณยังมีทางที่คุณจะไปได้ต่อนะคะ คุณมีทางนึง คุณมีช้อยนึง คุณมี คุณไม่ได้ทุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งไปแบบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ทั้งหมด คุณแบ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า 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 อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ไปอีกทาง ไปอีกทางนะคะ คุณก็ยังเปิดอิสระนะคะ ให้กับตัวคุณเอง ถ้าจะมีใครเข้ามา ถ้าถูกใจก็คุย ถ้าไม่ถูกใจก็บล็อก หรือไม่คุยก็แค่นั้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนผ่านทางโลกออนไลน์นะคะ โซเชียลต่างๆ หรือเป็นชาวต่างชาติก็จะเด่นเหมือนกันนะคะ ต่อไป คนที่มีอิทธิพลต่อใจ ของคุณนะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณและความคิดของคุณ เขาคนนั้นสถานการณ์ความรักเป็นไงเดท เพิ่งจบความสัมพันธ์เหมือนกัน ทะเลาะกันแรงเลยนะคะ เอ่อ Nine of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles เขา ในช่วงที่มีการจบความสัมพันธ์เลิกลากันไปหรือเลิกคุยกันไป ทะเลาะกันรุนแรงค่ะ วุ่นวายกันไปหมดเลยนะคะ เขาก็ได้เจอโอกาสใหม่ๆ แล้วก็เลือกที่จะหันหลังให้กับอดีตนะคะ เราโฟกัสที่โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่เขาจะได้เจอที่มันจะเอื้ออำนวยชีวิตของเขา ให้มันโอเคมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งเหมือนอยากที่จะลืม อะไรบางอย่างที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ ต่อไป เขานะคะคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ หกถ้วย ก็เป็นคนเก่านะคะ เป็นลักษณะของคนรักเก่า Page of Swords Page of เอ่อ Page of Swords สองเหรียญนะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ เอ่อ เขายังคิดถึงคุณนะคะ เขาอะ มีแอบส่องแอบดูเกี่ยวกับเรื่องของคุณด้วยนะ หรือความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่เขารู้สึกถึงคุณ การอยากกลับมาอยากขอโอกาสนั่นนู่นนี่ เขาแบบว่าเขาเก็บไว้ในใจอะ ไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้บอกใครว่าเออ ยังคิดถึงคุณอยู่นะ หรือว่ายังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ นะคะ เก็บไว้กับตัวเอง เก็บไว้ข้างในใจ เก็บไว้ข้างในลึกๆข้างในตรงนี้นะคะ ต่อไปคุณคิดรู้สึกยังไงกับเขา เก้าเหรียญ Page of Cups หก หกเหรียญ Ace of Cups หกดาบ คุณรู้สึกว่า ความรู้สึกที่มีต่อเขานะ มันไม่ มันไม่แบบเหมือนที่เขารู้สึกกับคุณอะ มันค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกที่ต้องการมากกว่านะคะ คุณเริ่มจะชินหรือเริ่มที่จะ เรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะคะ หรือใช้ชีวิตของตัวเอง ได้มากขึ้น นะคะ แต่ก็จะ ให้อภัยแหละ คืออะไรที่ผ่านมาก็คือผ่านไปก็ ก็ช่างมันแล้วกัน แต่ว่า ขอเดินหน้าต่อดีกว่า ขอไปข้างหน้าดีกว่าเนี่ย เห็นไหม ที่จะเจอความรักครั้งใหม่ นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ สี่ไม้เท้า Page of Wands แปดถ้วย ความสัมพันธ์ที่มันดีๆอยู่อ่ะ มัน มันจบลงหรือต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รักนะ แต่มันเป็นเพราะว่า คิดว่านะ น่าจะเป็นเพราะอารมณ์เป็นหลักเลย ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยต้องพัง หรือต้องจบลงนะคะ เขาก็เสียใจ แต่อย่างที่บอกแหละว่า มันพังเพราะว่าอารมณ์ แต่ไม่ได้แปลว่าหมดรักนะคะ ไหนว่าอยากจะลืมไงแหม คือถ้ามีโอกาสหรือเป็นไปได้อะ ก็อยากจะกลับมานะคะ อ่ะ ต่อไป บทสรุป Justice Emperor เก้าไม้เท้า Tower อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบคุณไม่คาดคิดเลยแหละ แต่คนคนนั้นน่ะ หรือว่าสิ่งนั้นมันทำให้คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดหรือลำบากใจนะคะ เป็นเรื่องบุคคลเนี่ยแหละ อาจจะเป็นคนเก่าหรืออาจจะเป็นคนใหม่ด้วยนะคะ คุณเลือกที่จะไม่คุยหรือปิดกั้น ตั้งกำแพงเพราะคิดว่าการตัดสินใจครั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่เอาอะ และคนนั้นพยายามที่จะคุยกับคุณอีก คืออาจจะมีการบล็อกหรือว่าไม่เอา ไม่เอาก็คือไม่เอาอะ ตัดสินใจอะไรแล้วก็คือค่อนข้างชัดเจนไปแล้วว่าตัดสินใจแบบนั้น ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ คำถามที่ติดอยู่ในใจ ขอเพียงความเข้าใจ ตัดสินใจ ตัดสินใจไม่ได้ Finance and Career นะคะ Flirt อ่ะ มีคนเข้ามาจีบเรื่อยๆ Playfulness ชัดมากนะคะ มีคนเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาจีบ เข้ามาเล่น อาจจะเป็นฝ่ายคุณนะคะ ก็คือคุยเล่นๆอะไรไป ไม่ได้แบบซีเรียส หรือว่าจะต้องแบบ เฮ้ย เราจะต้องมีแฟน เราจะต้องเป็นแฟนกันนะคะ เพราะคุณโฟกัสไปที่การงานการเงินเป็นหลักนะคะ การงานการเงินเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับคุณนะคะ เรื่องความรักรองลงมาหรือแทบจะเฉยๆเลยด้วยซ้ำนะคะ จากไพ่เนาะ โอเค โอเค part ของคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่สามารถสลับกันได้ ฝั่งคุณนะ เป็นไงคะ ห้าเหรียญ Hierophant สามถ้วย สองเหรียญ แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ น้อยใจคนรักไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือคนรักไม่ค่อยใส่ใจ ช่วงนี้เราอาจจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนนะคะ หรือเอ่อเนี่ยพวกเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยคุยบ้างอะไรบ้างนะคะ อะไรประมาณนี้หรือเล่นกงเล่นเกมอะไรไป มากกว่าที่จะ อยู่กับความสัมพันธ์ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เรื่องความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่มันไม่ balance แล้วอะเราพยายามที่จะประคับประคองสุดๆแล้วนะ พยายามที่จะประคับประคองเนี่ยสองเหรียญ อย่างใจเย็น อย่างไม่โวยวาย ทุกอย่าง คือพยายาม พยายามที่จะ nice ที่สุด พยายามที่จะดีที่สุด แต่สุดท้ายมันคือแบบมันมันเกินจริงๆอะมันไม่ไหวจริงๆอะมัน มันหลุดอะนะคะ มันไม่ไหวแล้วอะ <coughs> ถ้าจะไม่ใส่ใจกันขนาดนี้อะ มันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์นี้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความสืบเนื่องจากความน้อยใจนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ สถานการณ์ความรักฝั่งคนรักของคุณเป็นยังไงคะ โอ้ ชัด Devil ใบแรกเลย เจ็ดไม้เท้า Ace of Swords The Moon Knight of Wands นะคะ ในที่นี้นะคะ ธาตุไฟค่อนข้างเด่น หรือเขาอาจจะเป็นช่วงที่แบบเล่นอะเล่นสนุก เล่นสนุกกับความสัมพันธ์ เล่นสนุกนะคะ แบบว่าลันล้า ลันลา นะคะ ตั้งแต่ใบแรกแล้ว Devil มันมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง มือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาเลยไม่ค่อยที่จะแบบมีอารมณ์สุนทรีอะไรกับคุณเท่าไหร่นักนะคะ เขารู้ว่ามันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ มันเป็นปัญหาที่เขาจะต้องแก้ แต่เขาเลือกที่จะไม่แก้นะคะ เขาเลือกที่จะไม่แก้ เหมือนมีความเบื่อหน่ายอะไรเกิดขึ้นในใจของเขาสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจจะไม่ได้บอกไป หรือไม่ได้สื่อสารออกไปนะคะ อืม ด้วยเหตุผลนี้แหละ ที่ความใส่ใจมันลดลงหรือไม่ค่อยได้อะไรกับแบบกับเราเท่าไหร่อย่างเงี้ย หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Nine of Cups เก้าเหรียญ สามถ้วย โห ลันลาไม่หยุดอะ Queen of Pentacles สี่เหรียญ เขาไม่อยากให้มีเรื่องหึงหวงเกิดขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้หยุด ที่จะเป็นแบบนี้ เขารู้สึกว่าเขา enjoy ที่จะแบบ ทำตัวเหมือนเป็นคนโสดอะ เก้าเหรียญ ไม่จำเป็นต้องเติมเต็มอะไร อยากจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าคุณอะ ก็น่าจะ ไม่ว่าอะไร เขาคิดอย่างนั้นมั้ง ไม่รู้ ก็งงกับความเป็นเขานะ จากไพ่ที่แล้วเมื่อกี้ นะคะ สถานการณ์เมื่อกี้ก็แล้ว ยาวมาที่ความคิดและความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอีก ยังรักไหม ยังรัก ยังรักอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ ไม่รักแล้ว แต่มันเป็นรักแบบ มันเป็นความชอบ ความ ความรักที่ ถ้าอยากจะรักก็จะรักค่ะ ถ้าจะไม่อยากรักก็คือ ก็จะเฉย ก็จะนิ่ง ก็จะไปเล่น จะไปอะไรของเขา มันเป็นชีวิตที่ ความสัมพันธ์ ไม่ได้ ไม่ได้คือความสัมพันธ์เท่ากับความว่างเปล่า มันไม่ได้ มีคุณค่าหรืออะไรต่อใจเขา หรือเขาจะต้องมีความรับผิดชอบโน่นนั่นนี่อะไรต่อความสัมพันธ์ขนาดนั้นน่ะ ยิ่งพูดยิ่งยาวนะ ฉันพยายามที่จะจินตนาการ สถานการณ์ของเขาหรือว่า ตัวตนของคน แบบนี้อยู่นะคะ King of Wands นะ สิบไม้เท้า Nine of Pentacles Queen of Wands The Fool คุณเริ่มจะให้อิสระเขาแล้วอะ คุณเหนื่อยอะ คุณเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบสิบไม้เท้าเห็นไหม เนี่ย <coughs> อันนี้ค่ะ สิบไม้เท้านะคะ เหนื่อย มันหนัก เหมือนเราแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ แบกความรู้สึก แบกว่าเขาจะคิดยังไง ว่าเขาจะรู้สึกยังไง แบกว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ ต้องประคับประคองทุกอย่างคนเดียวนะคะ แต่ก็ยังแคร์เขาอยู่นะ ไม่ใช่ไม่แคร์ คุณพยายามที่เข้าใจทุกอย่าง พยายาม คือเขาต้องการพื้นที่หรอ ได้ โอเค ได้ แต่มัน มันเป็นการแก้ปัญหาที่ กับคนแบบนี้อ่ะ จะเป็นการแก้ปัญหาที่ เขาจะค่อยๆถดถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ การเห็นค่า เหมือนการที่เรายอม ยอม ยอม บางทีเราต้อง อาจจะไม่ได้สู้หรอก แต่ว่าอาจจะมีในจุดที่เป็นเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นบ้างนะ แล้ว เขาอยากบอกอะไร หกดาบ Page of Cups Ace of Swords เขาก็ยังไม่ได้จะเลิกกับเรานะ หรือว่าจะยุติความสัมพันธ์อะไรนะ แต่แค่ไม่ได้คอมมิตเมนต์เหมือนเดิม ไปไปมามานะคะ อยากมาก็มาอยากไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่ามันเป็นปัญหาที่เราต้องมานั่งคุยเห็นไหม หนึ่งดาบเป็นปัญหาที่เราต้องมานั่งคุยหรือมานั่งเคลียร์ใจกัน แต่เขา เขารู้ เขารู้อยู่แก่ใจ แต่ว่า เขาเลือกที่จะมองอย่างอื่น มองหรือเลือกที่จะทำอะไรอย่างอื่น ก่อนที่จะ มาให้น้ำหนักหรือใส่ใจ การแก้ปัญหานี้นะคะ ต่อไป เขาอยาก ไม่ใช่เขาอยากบอก เอ่อ ไพ่ ไพ่สรุปจะว่าไงคะ Page of Swords ธาตุลม เมื่อกี้มีธาตุไฟ ธาตุลม มีสามดาบนะคะ มีหก เหรียญนะ เกี่ยวข้องกับ อ่า เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่สาม มีมือที่สาม เป็นรักสามเศร้านะคะ เป็นการแชร์ความสัมพันธ์ และเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล หรือมีคนให้มากกว่า แล้วคนหนึ่งเอาแต่รับอย่างเดียวนะคะ เก้าเหรียญ หกไม้เท้า เก้าไม้เท้า สี่ดาบ อืม การเอาชนะมันก็ไม่ใช่ จุดประสงค์หรือว่ามันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ มันเริ่มจะมีกำแพง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ความรักมันจะนิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ไม่ ไม่ได้เลิกกัน ไม่ได้มีการเลิกกัน นึกออกไหม ไม่ได้เลิกกันไปแต่ สภาวะเนี่ย มันจะนิ่งไปเรื่อยๆ ไม่ต่างอะไรจากคนโสดนะคะ คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ ไปต่อไม่ ไปต่อไม่ไหว ยังติดอยู่ตรงนั้น Calling in your soulmate อืม retreat ค่ะ ใช่ ช่วงความรักของคุณจะเป็นช่วง retreat นะคะ ช่วงห่างกัน ช่วงที่ถอย ถดถอยนะคะ Calling in your soulmate ถ้าคุณเคยอธิษฐานขอเรื่องเนื้อคู่นะคะ คนนี้ยังไม่ใช่นะ ถ้าคุณได้เนื้อคู่แบบนี้นะ ปวดหัว ปวดหัวไปแบบ อีกกี่ปีล่ะ นับไปสิ เหนื่อยตายเลย very soon เร็วๆนี้แหละค่ะ เร็วๆนี้แหละ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่ดีกว่านี้ หรือคุณอาจจะตัดสินใจได้นะคะ ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต หรือในความสัมพันธ์คุณต้องการที่จะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรอ หรือออกมาแล้วคุณเจออะไรที่มันดีต่อคุณมากกว่านี้นะคะ มันจะเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจนเองนะ โอเคค่ะ คนมี เอ่อ มีคู่นะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ฝั่งคุณนะคะ เก้าดาบ Hermit The World Empress แล้วก็ King of Swords นะคะ ชาวธาตุลม มีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกต่อใจคุณหรือสถานการณ์ในช่วงวันที่กำหนดนะคะ กลุ่มเมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เก้าดาบ Hermit ความเหงา ความเงียบเหงา ความว้าเหว่ ความเหว่ว้า ความที่อีกคนหนึ่งไม่เข้าใจเรา ไม่เข้าใจความต้องการของเรา ต้องเป็นเราที่เป็นฝ่ายเข้าใจเขา น้อยใจ สับสนในความสัมพันธ์นะคะ เสียใจ จะไปก็ไม่ได้ จะอยู่ก็ลำบาก แต่ แต่สุดท้ายอะเป็นยังไง The World นะคะ อ่ะ สิ่งรอบข้างหลายๆอย่างนะคะ จะทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ จะทำให้คุณได้เห็นค่าของตัวเอง มันกลับกันเลยอะ มันคนละฟีลลิ่งเลยอะ อันนี้นรก อันนี้สวรรค์นะคะ นรกสวรรค์แยกชั้นกันเรียบร้อยชัดเจน หลุดพ้นจากจุดนั้นมาได้นะคะ จะหลุดพ้นไปได้นะคะ Empress คุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เอ่อเติมเต็มตัวเอง ได้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ ได้รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ move on จากจุดนี้ไปได้นะคะ ต่อไป คนที่คุณดีลด้วยนะ คนที่มีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณ The Sun เก้าไม้เท้า หกเหรียญ สี่ดาบ สามดาบนะคะ เอ่อ คนคนนี้มีตัวเลือกที่มากกว่าสองคนนะคะ แล้วก็แชร์ความสัมพันธ์นะคะ แชร์สับรางคนนั้นทีคนนี้ที แต่เรื่องความรักนั้น แทบจะไม่ได้ลงใจหรือรู้สึกอะไร แค่แบบมีคนใหม่ๆ หรือตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกใหม่ๆ การได้รู้จักคนใหม่ๆ เขามีความสุขกับการที่แบบว่าได้เจอกับอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าความรักนั้นแน่นิ่งนะคะ ไม่ได้แบบจะต้องคบกันหรืออะไรอย่างนั้นขนาดนั้นนะคะ สามดาบนะคะ ถ้าจะให้เลือกหรือต้องเลือกมันจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดการหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ หรือรถไฟเนี่ยชนกัน จะเอายังไงดีล่ะ ทางซ้ายทางขวายังไงดีนะคะ นี่คือสถานการณ์ของเขาต่อไป ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ High Priestess สองไม้เท้าเขาก็ยังลังเลโลเลนะคะ แล้วก็ยังยึดมั่นในความรู้สึกที่ว่าเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ชัดเจนอะนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็เหมือนกัน ก็คือความรู้สึกที่มันก็ยังไม่ชัดเจนว่าเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณกันแน่ อืม The Star Magician เขาก็ยังเป็นคนเจ้าชู้อยู่แบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในใน character ของตัวเองนะคะ แล้วก็มั่นหน้ามั่นใจมากเลยว่าตัวเองเป็นคนที่มีสไตล์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเสมอๆนะคะ มีคนเข้ามาเสมอๆ ดังนั้น ถามว่าเขาแคร์อะไรขนาดไหนกับคนที่คุยอยู่หรือคนอย่างเราเองหรือยังไงก็แคร์มากขนาดนั้นหรือเปล่า ก็ไม่ขนาดนั้นนะ มันจะคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคยอมได้ก็ก็อยู่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่ก็ยังมีเขาอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าบางคนรู้สึกว่าเรารู้ว่าเราต้องการอะไร เรารู้ว่าเราต้องคู่ควรกับอะไร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่แบบเหมือนมะเร็งชีวิตอะค่ะ กัดกินเรานะคะ ตัดทิ้งแล้วคุณจะมีชีวิตใหม่ มีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ได้เจอกับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านี้ ต่อไปคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Queen of Wands สิบถ้วย โห จริงจังนะคะ แพลนหลายๆอย่างไว้ คิดหลายๆอย่างไว้ว่าแบบ เออ จะคบกันหรืออาจจะมีการคุยเคยคุยกัน แต่เขานั้น ความจริงใจอ่ะมันน้อยนะคะ ห้าถ้วยเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียดาย คุณเสียใจ กับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น ผิดหวังอ่ะ ผิดหวังกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นอ่ะ เก้าไม้เท้านะคะ เพจซับซ้อน ยอมรับให้ให้ได้อ่ะ อืม เริ่มที่จะรู้สึกมีกำแพงต่อเขาแหละ คุณเริ่มที่จะมีกำแพงนะคะ และท้ายที่สุดคุณก็จะพบกับสวรรค์นะคะ คุณจะพบกับสิ่งที่เหมือนที่บอกไปนะคะ ตรงสถานการณ์ความรักของคุณน่ะ นั่นแหละ เขาอยากบอกอะไร แปด ไม้เท้า Ace of Wands สี่ ไม้เท้า ความสัมพันธ์อะ เขาเคยคิดเขาเคยพูดกับคุณนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ มันยังไม่ใช่ตอนเนี้ย มันเป็นสิ่งที่คล้ายความสัมพันธ์ แต่ไม่ใช่ นึกออกปะ คือทำอะไรเหมือนคนเป็นแฟนกัน แต่ว่าไม่ใช่แฟน ไม่ให้คำนี้ แล้วก็ไม่ได้ดูแลแบบนี้ มันเป็นกล กลไกอะไรบางอย่างที่เขา เขาทำขึ้นมาเพื่อ เพื่อที่จะได้ใจใคร ที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะค่ะ ต่อไป บทสรุป สองถ้วย ความรักที่มี แต่เรากลายเป็นความรักที่เป็นตัวเลือกของเขา หกดาบ เราก็ต้องเดินออกมานะคะ ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือการเดินออกมา สองไม้เท้า ถ้าคุณรอ คุณรอต่อไป คุณรอให้เขาเลือก เขาก็ยังไม่เลือกใครสักคนนะคะ เขาก็จะทำเหมือนเลือก ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็น Nine of Wands อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็จะกักขังคุณนะคะ เป็นแปดดาบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ไม่หลุดพ้น นอกจากคุณจะ เอาตัวเองออกมานะคะ คำถามที่ติดอยู่ในใจ คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ อันใหม่ๆไปไหนหมดเนี่ย คือหยิบมาเจอแต่อันเดิมๆ ยังไม่ลืมเธอ Romantic feeling codependency ยึดติดอยู่แต่ช่วงเวลาดีๆ ยึดติดอยู่ที่ ช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกัน หรือความรู้สึกดีๆที่เคยมีร่วมกัน นะคะ มันทำให้บางคน ยังไม่สามารถที่จะหลุดหรือ move on จากจุดนี้ไปได้ Pay attention to the red flags นะคะ มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง สัญญาณเตือนนะคะ คุณอาจจะต้องสังเกตเอาเอง เพราะว่าสัญญาณเตือนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สัญญาณเตือนที่บอกว่าเฮ้ยพอได้แล้ว หรือ สัญญาณเตือนที่บอกว่า คุณอาจจะต้อง <coughs> เลือกได้แล้วว่าคุณจะเลือกตัวเอง หรือคุณจะเลือกที่จะ มอบ ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนคนนี้ไป นะคะ โอเค คลิปของชาวกรกฎก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ